เกิดกับตัวเองแล้วทุกคนอายุเท่านี้เองอะวันนี้ก็มาเยียวยาคลินิกกระดูกและข้อกายภาพบำบัดต้นเหตุเกิดจากตัวเองซ้อมออกกำลังกายมากเกินไปนะทุกคนทำให้เจ็บเข่ามากมานานหลายเดือนเลยตอนแรกมีความรู้สึกว่าเจ็บธรรมดานะแต่พอหลังๆไปนานเข้าก็ยิ่งเจ็บมากขึ้นถึงขั้นแบบลุกนั่งลำบากเลยนะทุกคนเลยทนไม่ไหวเลยมาคลินิกเยียวยาที่นี่เลย
อา จึง ตอน ถึง เลย
ที่นี่จะเป็นคลินิกกระดูกและข้อนะครับเป็นคลินิกที่รักษาเกี่ยวกับอาการแบบผม หรือคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมหรือเจ็บข้อเจ็บกระดูกก็สามารถมาปรึกษาที่นี่ได้ อันนี้ผมก็มาแบบจริงจังครั้งแรกเลยนะครับ มาถึงก็ลงทะเบียนก่อนเลย เสร็จแล้วก็วัดความดัน พอความดันปกติแล้วก็สามารถพบแพทย์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เล่าอาการให้คุณหมอฟังว่าอาการของผมมีการเจ็บเข่าเกิดขึ้น ตอนแรกก็ตรวจไปคร่าวๆนะครับ ยังไม่รู้สึกอะไรพอคุณหมอจับตรงลูกสะบ้าตรงนี้ทุกคนเห็นไหม
แต่
แล้วคุณหมอกดลงไปแบบนี้ก็เจ็บขึ้นมาเลยนะครับ ได้เรื่องเลยนะทุกคนตอนแรกมีความกังวลว่าเข่าจะเสื่อมนะครับ
ตอน
แต่ไม่ใช่คุณหมอบอกว่าเกิดจากอาการลูกสะบ้าเคลื่อนนะทุกคนเฮ้ยกังวลอยู่นะ
คุณ เคย
คือแบบว่าตัวลูกสะบ้ามันเคลื่อนไปโดนกระดูกนะครับทำให้เสียดสีกันหมอก็เลยจะให้ไปกายภาพบำบัดด้วยการเลเซอร์นะทุกคนอันนี้ก็ตัดภาพมาตอนที่จะไปเลเซอร์แล้วนะครับมาถึงก็เปลี่ยนชุดกันก่อนเลย
นะ คุณ อัน
เปลี่ยนเสร็จแล้วพร้อมทำการรักษาแล้วนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นการเลเซอร์เข่าทั้งสองข้างเพื่อลดอาการปวดของเข่า จะบอกว่าเจ้าเครื่องเลเซอร์ที่จะทำนี่นะครับ จะช่วยในการลดอาการเจ็บของเข่าได้นอกจากนั้นนะครับก็จะช่วยในการกระตุ้นทำให้เซลล์กล้ามเนื้อขยายตัว
นอก
เพื่อจะมายึดตัวสะบ้าเข่าได้ดีขึ้น อันนี้ก็ขั้นตอนการทำนะครับ รู้สึกว่าไม่เจ็บเลยนะครับทุกคน ในความรู้สึกเครื่องก็จะเป็นแบบอุ่นๆนะครับ เหมือนเครื่องกำลังเข้าไปทำอะไรบางอย่างกับตรงบริเวณกล้ามเนื้อของเรา หลังจากทำคือไม่เจ็บเลยนะครับ ทุกคนเห็นผลไวมาก อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกายภาพบำบัดเบื้องต้นนะครับ สามารถกลับไปทำได้ที่บ้านเลย ที่เขาแนะนำได้ดีมาก ปิดท้ายด้วยน้ำมะตูมชื่นใจมากๆเลยนะครับ หลังทำก็สามารถมากันได้นะครับ ที่เยียวยาคลินิก ใครที่ยังเป็นวัยรุ่นแบบผมอยู่ก็รีบมาปรึกษาก่อนที่จะสายเกินไปนะ เพราะที่นี่มีเครื่องมือครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพบำบัดและห้องตรวจห้องรับรองพร้อมมาก พี่ๆก็บริการดีมากเช่นกัน พิกัดที่ศาลายานะ ถูกใจฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ